ศิลาฤกษ์ หลายปีก่อนขณะที่บรรยายให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่งฟัง ผมพบว่าตัวเองอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไปชั่วครู่ ตอนที่ผมกำลังอธิบายให้กลุ่มคนซึ่งเป็นวัยรุ่นตอนต้นฟังว่า คนเราควรขยายศักยภาพของตนเอง และลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เด็กหนุ่มคนหนึ่งถามผมขึ้นมาว่า อะไรคือสิ่งที่ผมอยากทำแต่ยังไม่เคยลงมือทำ ยังไม่ทันได้คิด ผมก็โพ่งออกไปว่า ผมอยากแต่งกลอน เด็กหนุ่มคนนั้นตอบกลับด้วยประโยคเดียวกับที่ผมเพิ่งพูดไปว่า คนเราควรขยายศักยภาพของตนเอง และลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ และบทกลอนด้านล่าง ก็คือหนึ่งในหลายๆบทกลอนที่ผมเขียนขึ้น เพื่อรำลึกถึงเด็กหนุ่มคนนั้น ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ถ้าฉันฝันขอฝันไกลไปให้ถึง อย่าคำนึงใครจะคิดเกินใฝ่หา แม้นตากตำแสนลำบากเป็นราคา มีคุณค่าให้จำจดนึกถึงมัน หากหกล้มระหว่างทางคือขวากหนาม จงก้าวข้ามฟันฝ่ามุ่งสู่ฝัน ต้องคุกคานสักเพียงใดจงดึงดัน จักเติบโตแม้คืนวันที่ผ่านพ้น เมื่อครั้นถึงเป้าหมายที่ฝักใฝ่ จักภูมิใจที่อดทนที่ฝึกฝน อดีตเป็นบทเรียนบันดาลดล ให้สร้างคนให้เป็นคนเห็นวินัย ให้คนเห็นคุณค่าของความฝัน ต้องตั้งมั่นอดทนมิข้องไข ต้องหกล้มบ้างคุกคานไป อย่าอ่อนใจท้อแท้สำเร็จเอ่ย